ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า ฆาตกรรมอำพราง ครอบครัวลูกเข้าวัดเมื่อปี 2529 เพราะมีอุบาสกที่วัดนำรถมาซ่อมที่ร้านของลูก แล้วก็ได้มอบวารสารกัลยาณมิตรให้อ่าน เพียงแค่ลูกและสามีได้เห็นภาพวัดในหนังสือเท่านั้น เราทั้งสองก็เกิดความศรัทธาขึ้นมาทันที นึกไม่ถึงเลยว่าจะยังจะมีวัดดีๆอย่างนี้อยู่ในเมืองไทย แรงบันดาลใจครั้งนั้น จึงเป็นจุดเริ่มต้น ให้ครอบครัวลูก ได้มีโอกาสมาวัดเป็นครั้งแรก แล้วเราก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ประทับใจทุกอย่าง บอกได้คำเดียวว่าเราโชคดีที่มาถูกทางแล้ว นับแต่นั้นมา ครอบครัวลูกจึงมาทำบุญที่วัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนมิได้ขาดเลย ครอบครัวของเราทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเต็มกำลังในทุกๆบุญ ไม่เคยขาดเลยแม้แต่บุญเดียวค่ะ นี่ตั้งแต่ปี 29 นี่กี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย 19 ปีแล้วเนี่ย เมื่อปี 2536 ก็ได้ร่วมบุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำ ปี 2537 ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี ปี 2538 ร่วมบุญสร้างพระ และที่ลูกปลื้มใจมากๆคือเมื่อมีการประกวดข้าวต้มมัดใจ ลูกก็ได้รับโล่รางวัลแชมป์ข้าวต้มมัด จำนวนสูงสุด และอร่อยสุดถึง 3 ครั้ง สถิติจำนวนข้าวต้มมัดสูงสุดที่ลูกทำไว้มากถึง 14,320 มัดค่ะ ใครได้อยู่ร่วมพิธีข้าวต้มมัดใจมั้ง สาธุ โอ้น่าชื่นใจนี่กี่ปีมาแล้วเนี่ยใครจำได้มั้งจ๊ะ ก็เกือบ10 ปี 9 ปีแล้ว ลูกกราบขอความเมตตาหลวงพ่อฝันในฝันถึงครอบครัวของลูกด้วยเจ้าค่ะ น้องสาวของลูกเป็นคนน่ารักขยันขันแข็งมีนิสัยประหยัดอดออมและรักความเจริญก้าวหน้า เราสนิทสนมกันมากและเคยทำธุรกิจร่วมกันแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ปี 2532 น้องสาวตัดสินใจเดินทางไปทำธุรกิจ ร้านอาหารไทยที่ประเทศนิวซีแลนด์ตามลำพัง แต่ตามทำอยู่ได้ไม่นานก็เลิกกิจการร้านอาหารไป ต่อมาเธอเห็นลู่ทางที่ดีกว่าจึงเปลี่ยนมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เธอลงทุนซื้อบ้านในเมืองโอ๊กแลนด์ให้ชาวต่างชาติ ที่มาตั้งรกรากในนิวซีแลนด์ได้มาเช่าพักอาศัย โดยมีทนายความเพื่อนสนิทเธอเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ เธอถูกชักชวนให้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ และเธอก็เปลี่ยนไปอย่างง่ายดาย และนอกจากเธอจะได้ไปร่วมกิจกรรมที่หอประชุมคริสตจักรเป็นประจำแล้ว เธอยังทุ่มเททำหน้าที่เชิญชวนคนใหม่ๆมาเข้าร่วมพิธีปฏิญาณตน เป็นพยานพระยะโฮวาอยู่เสมอ จนแทบไม่มีเวลากลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องที่เมืองไทย ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคม 2547 น้องสาวกลับมาฉลองวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ 50 ปี เธอถูกพี่ๆขอร้องให้กลับมาอยู่เมืองไทยเหมือนเดิม เธอตอบตกลงทันที และยืนยันว่าปีหน้าเธอจะย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น 13 ตุลาคม 2547 มีโทรศัพท์ทางไกลจากนิวซีแลนด์แจ้งว่า น้องสาวได้หายตัวไปจากบ้านอย่างลึกลับ ทุกคนตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเธอได้อย่างไร จึงทำได้แต่เพียง ขอร้องให้เพื่อนของเธอรีบไปแจ้งความให้เร็วที่สุด ลูกก็ไม่รอช้า รีบทำบุญส่งไปให้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะบุญองค์พระและกฐินจักรพรรดิ ช่วยกันอธิษฐานจิตขอให้เธอปลอดภัย ลูกรอคอยด้วยความหวังว่า ทางตำรวจจะพบตัวเธอโดยเร็ว วันต่อมาเจ้าที่ตำรวจแจ้งว่าได้พบตัวเธอแล้ว แต่บัดนี้เธอกลับกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณเสียแล้ว ศพของเธอลอยไปติดอยู่ที่อวนของชาวประมงในแม่น้ำไวกาโต สภาพศพเน่าเฟะเพราะถูกปลาตอดกิน ศพห่อด้วยผ้านวมมัดเป็นปมอย่างแน่นหนา ตำรวจสันนิษฐานว่าฆาตกรต้องการทำลายหลักฐานจึงนำศพของเธอไปถ่วงน้ำ ก่อนหน้าที่จะทราบเรื่องการตายของเธอคนงานที่ที่พัก อยู่ที่บ้านหลังเดิมของเธอในเมืองไทย ฝันเห็นเธอกำลังนั่งโทรศัพท์อยู่ที่ชั้นล่างของบ้านโดยมีกระเป๋าสัมภาระติดตัวมาด้วย3 ใบคนงานนี่ฝันถึง ต่อมาภายหลังเมื่อทราบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว น้องชายคนสุดท้องก็ฝันเห็นเธออีกว่าเธอเข้ามาในบ้านเพราะคุณแม่ซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ว น้องชายตกใจมากรีบถามว่าเรื่องนี้มีสาเหตุมาจากอะไร เธอตอบว่าเคลมประกัน คือการเรียกร้องเงินประกันจากบริษัทประกัน เมื่อผู้ทำประกันเสียชีวิตลงมีผลให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในเงินประกันของผู้ตายอันนี้ก็อ่านไปตามที่เขาเขียนมานะ ไม่เกี่ยวกับครูไม่ใหญ่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องสาวเป็นคนขยันทำมาหากิน ใช้เงินอย่างประหยัดมาทั้งชีวิต โดยหวังจะเก็บเงินไว้ใช้เลี้ยงชีวิตในบั้นปลายแต่ในที่สุดเธอก็ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เงินอีกแล้ว เราลองสันนิษฐานดูว่าเธอตายแล้วเธอ จะไปอยู่ตรงไหน อะไรอย่างไร ปองลูกเป็นคนสุขภาพแข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ต่ำกว่าวันละ4 ชั่วโมง ออกกำลังกายวันละ4 ชั่วโมงนะ เป็นครู สอนรำ ไทเก๊ก และมวยจีนเป็นวิทยาทาน และยังชอบนั่งสมาธิแบบโยคะ ท่านเคยพูดกับลูกๆว่าถ้าแข็งแรงอย่างนี้100 ปีก็อยู่ไหว แต่ยังไม่ทันไรยังไม่ทันถึง100 ปี ท่านก็มีอาการอ่อนเพลียโดยไม่ทราบสาเหตุ จากแข็งแรงมาวูบเลย หมอตรวจพบว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีและหูรูดต่อมลูกหมากเสื่อม จึงเข้ารับการผ่าตัด แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นทั้งยังขยับตัวลุกขึ้นไม่ได้ กลายเป็นอัมพาตไปเลย ดูสิจากแข็งแรงเนี่ยลำ ไทยเก๊ก เก๊กซะเก่ง เก่งนั่น หรือเปล่าไม่รู้นะ กลายเป็นอัมพาตเห็นไหมจ๊ะเนี่ยแข็งแรงอยู่เนี่ย เราจะเห็นว่า เรื่องนี้ต้องมีเหตุ อยู่ๆคนแข็งแรงมาเป็นอย่างนี้เนี่ย คุณพ่อทนทุกข์อยู่ประมาณ4 เดือนก็มาเสียชีวิตลงเมื่ออายุได้72 ปี ก็นับอยู่ในดินด้วยก็คงจะถึง คุณแม่ลูกเป็นคนใจบุญชอบไหว้เจ้า และทำบุญกับมูลนิธิคนชราและปอเต็กตึงและยังฝากกันให้ลูกมาทำบุญที่วัดอยู่เป็นประจำเมื่ออายุ79 ปีหมอตรวจพบว่าท่านเป็นโรคหัวใจโตและโรคไต แต่ตัวท่านเองกลับรู้สึกปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไร ต่อมาท่านหกล้มทำให้เส้นเลือดในสมองแตก ทุกคนก็ลงความเห็นตรงกันว่า ไม่ควรผ่าตัด เพราะท่านอายุมากแล้ว และยังเคยสั่งว่าถ้าหากเป็นอะไรแล้วก็ไม่ให้ผ่าตัด ลูกก็เลยทำใจว่า ถ้าหมดออกซิเจนถังนี้แล้วก็ จะให้ท่านไปอย่างสงบค่ะ ลูกนิมนต์พระลูกชายของลูกจากวัดพระธรรมกาย มาส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายบอกคุณแม่นึกถึงบุญ ที่ได้มาวัดและได้เคยสร้างองค์พระ เมื่อถึงวาระสุดท้ายพระลูกชายก็สวดชยันโตไปเรื่อยๆกระทั่งท่านสิ้นลมจากไปด้วยอาการสงบ ดูซิว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไปอยู่ด้วยกันหรือว่า ไม่ได้อยู่ด้วยกัน และ ลำไทเก๊กไปอยู่ไหน และก็สั่งสมบุญ ในพุทธศาสนานี่ไปอยู่ไหน พระลูกชายคนโตปัจจุบันบวชอยู่ที่วัดได้5 พรรษาแล้วค่ะ ไม่สึกแล้วจ้ะ อย่าสึกนะลูกนะ ตั้งแต่เล็กจนโตก็มีเหตุให้ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆบางครั้งก็ประสบอุบัติเหตุบางครั้งก็ป่วยหนัก เช่นเมื่ออายุได้1 ขวบ ถูกโยมพ่อ ถอยรถมาทับโดยบังเอิญ ต่อมาก็หกล้มกระมัมจนฟันหัก ทิ่มกันไปในเหงือก โอ้ โชคโชนจริงๆมีประสบการณ์ภายนอกนี่ พออายุได้2 ขวบเล่นซุกซน ทำจานตกจากโต๊ะ เศษจานกระเบื้องกระเด็นใส่หน้าจนต้องเย็บไปหลายเข็ม กว่าจะมาบวชได้นี่ สะบักสะบอมเลยเนี่ย ต่อมาเป็นไข้ไทฟอยด์ ชัก หมดสติ แล้วก็ กัดลิ้นตัวเอง แม้บวชแล้วก็ยังต้องมาผ่าตัดไส้ติ่ง นี่ขนาดบวชแล้วนะวิบากกรรมเหลืออยู่แค่นี้นะ ผ่าตัดไส้เลื่อน แล้วก็มีพังผืดจากแผลไส้ติ่งมารัดลำไส้ ทำให้ลำไส้อุดตันอาหารจึงไม่ย่อย ต้องสวนสายยางทางโพรงจมูก เพื่อดูดเอาอาหารระบายออกมาจากลำไส้ บาดเสียว พระลูกชายต้องเข้าโรงพยาบาลติดต่อกันปีละครั้ง ไม่ใช่ไปเช็คสุขภาพนะไปซ่อมเลยล่ะ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่หายดีค่ะ ลูกชายคนสุดท้องเมื่อตอนอายุได้13 ปีมีอาการปวดปัสสาวะบ่อยร่างกายซูบผอมลงลูกเข้าใจว่าเป็นอาการคนในช่วงวัยรุ่น จึงชะล่าใจไม่ได้พาไปหาหมอ ต่อมาก็มีไข้ตัวร้อนประมาณ 2-3 วันจึงได้พาเขาไปพบหมอ หมอได้ออกความเห็นว่าควรให้กลูโคส เพื่อให้ร่างกายสดชื่นมีกำลังขึ้น จึงฉีดกลูโคส ไปโดยที่ไม่ได้ตรวจเลือดดูก่อนว่า มีน้ำตาลอยู่แล้ว หลังจากนั้น ระหว่างทางกลับบ้านเขามีความรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก ลูกเห็นเขาอ้าปากไม่ได้ เหมือนควบคุมร่างกายไม่ได้ ลูกจึงรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลทันทีหมอก็ได้ตรวจพบว่าเขาป่วยเป็นโรคเบาหวาน โดยมีน้ำตาลในเลือดสูงถึง400 เศษ หมอจึงรีบส่งเข้าห้อง ICU ประมาณ 30 วันจนปลอดภัยดีแล้วจึงนำเขากลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านตั้งแต่นั้นมาเขาต้องฉีดอินซูลินเป็นประจำทุกวันจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นเวลา8 ปีแล้ว คำถาม บุพกรรมใดทำให้น้องสาวลูกต้องมาถูกฆาตกรรมอย่างทารุณตายลึกลับอย่างนี้ ทุกอย่างต้องมีเหตุทั้งนั้นนะจ๊ะมีเหตุกับผลเรื่องกฎแห่งกรรม น้องสาวลูกเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด เธอได้มาวนเวียนที่บ้านตั้งแต่วันที่เธอเสียชีวิตตามที่ลูกจ้างและน้องชายฝันหรือไม่ และที่เธอบอกกับน้องชายในฝันว่าสาเหตุเป็นเพราะการเคลมประกันชีวิตนั้นจริงหรือไม่คะ คำถามนี้คงไม่ตอบแล้วนะ ปัจจุบันน้องสาวอยู่ในภพภูมิใด อ้าว ก็ เธออยากไปอยู่ใคร เธอมีคตินิมิตการตายเป็นอย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ก็เธอมีความเชื่ออย่างนั้นน่ะ เธอเชื่อเรื่องบุญหรือยังคะ นั่นน่ะสิจ๊ะ และบุญที่เธอเคยได้สร้างของพระไว้เมื่อปี37จะส่งผลให้กับเธออย่างไรในปรโลก เมื่อเธอมาเปลี่ยนความเชื่ออย่างนี้ เธอมีอะไรจะฝากบอกญาติพี่น้องทางนี้ไหมคะ เหตุใดเธอต้องแยกตัวจากครอบครัวและเปลี่ยนไปนับถือความเชื่ออื่น การที่เธออุทิศตนเป็นคริสเตียนที่เคร่งมานาน7 ปี จะมีผลกับเธออย่างไรทั้งในปรโลกและภพชาติต่อๆไป อันนี้ก็ต้องว่าเรื่องกฎแห่งกรรมนะ ไม่เกี่ยวกับความเชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่เด็กคุณพ่อก็เป็นคนแข็งแรงมากแต่เป็นเพราะบุพกรรมใดท่านจึงต้องจากไปอย่างไม่คาดคิด ด้วยโรคนิ่วในถุงน้ำดีและหูรูดต่อมลูกหมากเสื่อม ตอนนั้นหากลูกหลานตัดสินใจไม่ให้หมอผ่าตัดท่านจะมีอายุขัยยืนยาวกว่านี้ไหมคะ นี่ขนาดไทยเก๊กนะ คุณแม่ของลูกทำกรรมอะไรมาจึงต้องมาเป็นโรคหัวใจโตและโรคไตอันนี้เราผ่านมาหลายเคสแล้ว แล้วมาเสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก คุณพ่อและคุณแม่ของลูกตายแล้วมีคติเป็นอย่างไร ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ และท่านได้ฝากข้อความอะไรมาบ้าง เหตุใดพระลูกชายจึงเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ บุญอะไรจึงทำให้รอดชีวิตมาได้ทุกครั้ง อาการพังผืดรัดลำไส้จะมีโอกาสกลับมาเป็นอีกหรือไม่ หากต้องการให้หายขาดจากโรคต่างๆต้องแก้ไขอย่างไรจึงจะรอดพ้นจากวิบากกรรม เพื่อนรุ่นพี่ของพระลูกชายเคยบวชช่วงสั้นมาด้วยกัน เขาได้เป็นกัลยาณมิตรให้พระลูกชายตัดสินใจบวชอยู่ต่อจนปัจจุบันนี้ ตัวเขามีกำลังบุญพอที่จะกลับมาบวชได้ตลอดชีวิตหรือไม่ แล้วเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ไม่เกี่ยวเลยเนี่ย ลูกชายคนสุดท้องทำไมจึงป่วยเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่เด็กทั้งที่โรคนี้จะ เป็นกับผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเท่านั้น เป็นเพราะวิบากกรรมใดและจะแก้ไขได้อย่างไรคะ สามีของลูกเป็นไส้เลื่อนเช่นเดียวกับพระลูกชาย ต้องผ่าตัดถึง2 ครั้งเป็นเพราะบุพกรรมใดคะ คุณพ่อสามีเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อต ขณะซ่อมไฟฟ้า ส่วนน้องสาวสามีโดยสารมากับรถมอเตอร์ไซค์แต่รถเสียหลักล้มลง และถูกรถเมล์แซงมาทับศีรษะจนเสียชีวิตเป็นเพราะวิบากกรรมใดคะ ขณะนี้อยู่ภพภูมิใดได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ครอบครัวของลูกเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรโดยเฉพาะพระลูกชายนั้น มีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรมและในอดีตเคยเข้าถึงพระธรรมกายหรือไม่ ลูกชายคนกลางมีบุญบวชในอดีตมาบ้างหรือไม่เขาควรเป็นกองเสบียงหรือมาอยู่ในวัดดีคะ ครอบครัวของลูกอยากไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษด้วยกันทุกคน ความปรารถนานี้จะสำเร็จหรือไม่คะและจะต้องทำอย่างไรคะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ น้องสาวถูกฆาตกรรมเพราะ กรรมในอดีต เธอเป็นผู้ชาย ในชาติที่เป็นผู้ชายชาตินั้น เคยทำการค้ากับเพื่อน เป็นหุ้นส่วนกัน ต่อมาก็ขัดแย้งกันเพราะความโลภของน้องสาวเนี่ย จึงวางแผนฆ่าหุ้นส่วน เพื่อจะฮุบกิจการทั้งหมดจนหุ้นส่วนตาย โดยวิบากกรรมนี้จึงทำให้เธอถูกฆาตกรรมในชาตินี้แหละจ้า เมื่อตายใหม่ๆ จิตขุ่นเคืองคนที่ทรยศหักหลังและฆ่าเธอ เธอจึงมีจิตเศร้าหมอง ดังนั้นเธอจึงหาหนทางกลับบ้านไม่ถูก ยังวนเวียนอยู่แถวที่บริเวณที่ถูกฆ่าเพราะจิต มัน หมองอย่างนั้น ขุ่นเคืองอยู่ แล้วก็ถูกนำร่างมาทิ้งในแม่น้ำ และเธอก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยหรอกจ้ะ เพราะกำลังจิตเศร้าหมองเนี่ย จิตจึงไม่มีกำลังพอที่จะแวบมาเมืองไทยได้ ไอ้ที่แวบได้ตัวมันต้องสว่างสว่างนะ นี่แวบมาเนี่ย ถ้าหมองหมองงี้ ไม่ได้ ต้องเดิน แล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรใจมันก็อยู่วนๆก็ที่หมองหมอง ดังนั้นที่น้องชายฝันยังเป็นเรื่องจิตนิวรณ์ ความผูกพันห่วงใย แต่ที่เธอไม่ได้ไปอบายทั้งๆที่จิตยังขุ่นเคือง ที่จริงมันน่าจะไปอบาย เพราะบุญที่เคยสร้างพระธรรมกายประจำตัวยังคุ้มอยู่
โอ้สาธุ โอ้
ส่วนที่เธอคิดว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่อะไรนั่นน่ะ
เออ
ไม่มีผลอะไรเลย
เออ
นอกจากให้เกิดโมหะ นี่ไง
ครับ
นี่เรากำลังพูดเรื่องกฎแห่งกรรมนะไม่ไปกระทบอะไรกับใคร กำลังพูดเรื่องเหตุเรื่องผล ต่อมาเมื่ออุทิศบุญไปให้ก็เลยทำให้ใจเธอคลายจากความเศร้าหมอง
อ๋อ
แต่ยังมีความห่วงสมบัติที่นิวซีแลนด์อยู่ จึงทำให้เธอเป็นเหมือนภุมเทวาสายยักษ์ระดับชั้นกลาง วนเวียนอยู่ที่บริเวณที่พักอาศัยเดิมเลย ใจยังห่วงอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจเรื่องบุญมากขึ้น เธอเริ่มเข้าใจเรื่องบุญมากขึ้น เพราะไม่เห็นมีใครส่งแวบมาเลย มีแต่พี่น้องแหละญาติๆส่งให้ เพราะว่าพวกที่ ชวนเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้หลักวิชานี้ มีความเชื่อ ปุ๊บมาปุ๊บไปอยู่ตรงนั้นเป็นนิรันดร์เลย ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจเรื่องบุญมากขึ้น แต่ก็ยังตัดใจไม่ค่อยได้จากการห่วงสมบัติ เห็นไหมเนี่ย ไม่ได้ศึกษา คำสอน ได้ฝากบอกญาติพี่น้องมาว่าขออยู่ดูสมบัติทางนี้ก่อนจ้ะ นี่เธอฝาก ไปรษณีย์มา อีเมลมาอย่างนี้ เหตุที่เธอหันไปนับถือศาสนาอื่นเพราะ เธอ มีบุญในพระพุทธศาสนาน้อยทำมันน้อย อีกทั้งไม่ค่อยได้ศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง จึงทำให้ถูกชักชวนให้คล้อยตามได้ง่าย คือเธอเห็นว่าอะไรมันง่ายๆสะดวกสะดวกเธอก็เอาอย่างนั้นนะ แต่ชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่ เธอคิดหรือคนที่จะมาชักชวนเธอนะได้เข้าใจอย่างนั้น ชีวิตมันซับซ้อนมาก การที่เธอถือเคร่งในศาสนาอื่นนานถึง7 ปี ก็จะมีผลทำให้เธอรับบุญที่อุทิศไปให้ได้ไม่เต็มที่
โอ้
ใจมันไปผูกพันอยู่ตรงนั้น มันก็ไปเปิดใจรับ เลยทำให้เธอไปไม่สูง อีกทั้งภพชาติต่อไปก็จะห่างไกลจากพระพุทธศาสนา ไปอยู่ในเส้นทางของเทวนิยม เป็นยักษ์อันนี้ คุณพ่อทั้งๆที่ยังแข็งแรงดีแต่ต้องจากไปด้วยโรคนิ่วในถุงน้ำดีและหูรูดต่อมลูกหมากเสื่อม นี่ขนาดไทเก๊กนะ เพราะกรรมมักโกรธและฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันตามมาส่งผล อีกทั้งหมดอายุไขด้วย แต่นั้นไม่ว่าท่านจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็
ตาย
ตายจ้ะ เห็นไหมยังแข็งแรงดีๆเพราะนี่จะประมาทนะใครก็ยังแข็งแรงดีๆเนี่ย คุณแม่เป็นโรคหัวใจโตและโรคไตเพราะ อดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้แรงงานสัตว์และแรงงานคนมากเกินไปโดยไม่ค่อยให้พัก จึงทำให้เป็นโรคหัวใจโต แต่ชาตินั้นมีฐานะดีมักจะรับจำนองจำนำที่ดินบ้าง ข้าวบ้าง โดยคิดดอกโหด กรรมดังกล่าวเลยจ้ะตามมาส่งผล เสียชีวิตด้วยเส้นเลือดในสมองแตกเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ทั้งในอดีตและปัจจุบันตามมาส่งผลจ้ะ คุณพ่อตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวา ไทเก๊กเนี่ย ได้บุญที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และให้วิทยาทานสอนไทเก๊กกับชอบนั่งสมาธิโยคะ ก็ไปได้ตามกำลังบุญแค่นั้น ส่วนคุณแม่ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 3
สาธุ
ได้บุญที่ทำในสาธารณกุศลและที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ทั้งสองท่านได้รับบุญอุทิศไปให้แล้วจ้ะก็ทำให้สภาพทุกอย่างดีขึ้นไปอีก ท่านฝากขอบคุณและอนุโมทนาบุญมาจ้ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอกัน ต่างคนต่าง มาต่างมาอยู่ร่วมกันแล้วต่างคนต่างก็ไป ตามวิบากกรรมที่ตัวได้กระทำเอาไว้ ทำความเข้าใจของตัวเกี่ยวกับเรื่อง บุญกุศลอะไรเนี่ย พระลูกชายในพุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกรบได้ฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมาก กรรมนี้ตามมาส่งผลจึงทำให้ป่วยบ่อยๆส่วนที่รอดชีวิตมาได้เพราะในภายหลังได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต โดยมีผลการปฏิบัติธรรมได้องค์พระภายใน และก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ โดยบุญนี้ตามมาส่งผลจึงรอดทุกครั้งจ้ะ
สาธุ
หากต้องการหายขาดจากโรคนี้ก็ต้องหมั่นออกกำลังกายบริหารขันธ์ห้าให้ดี สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วหมั่นปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้ะ เพราะว่าก็ฆ่าเขาไว้เยอะ ขนาดทำตามหน้าที่ไม่ได้ไปคิดรังแกเขานะ ถ้าพวกก่อการร้าย รังแกพระอย่างเงี้ย นู่น อย่างน้อยก็เอาเวจีแหละ วันหลังอย่าเอาภาพเอาเวจีมาให้ดู หรือไม่โน่นนะ โลกันตนรก ไปไกลลิบเลย เพื่อนรุ่นพี่ของพระลูกชายก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายรูปแบบ เช่นเป็นกองเสบียงในบางชาติ แล้วก็เป็นพระในบางชาติ ดังนั้นผังนี้จึงยังไม่ค่อยแน่นอน ไม่ชัวร์ แล้วแต่เจ้าตัวจะตัดสินใจอย่างไร แต่ก็มีบุญพอที่จะกลับมาบวชใหม่ได้ แต่ก็ต้องใช้กำลังใจสูงจ้ะ ถ้าชาตินี้บวชได้ตลอดชีวิตผังนี้ก็จะแน่นชาติต่อไปก็จะบวชได้ตลอด ก็แล้วแต่เจ้าตัวตัดสินใจเอง เพราะผู้มาบวชเท่านั้นแหละ เพราะชีวิตนักบวชเฉพาะผู้มีบุญโอลี่ ต้องเฉพาะผู้มีบุญ เพราะจะได้โอกาสในการทำพระนิพพานแจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ศึกษาวิชาธรรมกายโอ้ สนุกนะมีความสุขนะ มีความสุขมาก ยังไม่เบื่อหน่ายเลยมีความสุขทุกวันเลย ในเพศสมณะ เพราะว่า ได้ศึกษาความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเรื่อยๆเลย ใครว่าพระขี้เกียจ โอ้ขี้เกียจนี่ เป็นพระไม่ได้หรอกจ้ะ มันมีกฎเกณฑ์อยู่ พระไม่ค่อยจะว่างหรอก มีภารกิจทั้งภายในวัดและก็นอกวัด ต้องรับนิมนต์อะไรต่างๆไปเยอะแยะ กิจมันเยอะ ลูกชายคนสุดท้องป่วยเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กเพราะมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและฆ่าเป็นเกมกีฬา อีกทั้งมักโกรธขี้หงุดหงิดมักเอาแต่ใจตนเองในอดีตตามมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องหมั่นทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้บ่อยๆแล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้สัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้จ้ะ สามีของลูกเป็นไส้เลื่อนแล้วต้องถูกผ่าตัดถึง2 ครั้ง กาเม
ปาณาติบาต
ปาณาติบาต2 อันรวมกัน วจีกรรมถูกต้องจ้ะ ในอดีต <laughs> ชอบอุทานออกมา ชอบให้ของรักให้ผู้อื่นเสมอเสมอ อุทาน ให้ของรัก ของที่ <laughs> สามีของลูกรักอ่ะ บริจาคเรื่อยเลย นี่ดูนะอุทานออกมาลำพึงก็ไม่ได้นะ <laughs> นี่ มอบให้ผู้อื่นเสมอ และการฆ่าสัตว์ทำอาหารตามมาส่งผล ไปบอกเพิ่นเด้อ ไปบอกไปว่ากับเพิ่น ว่าอย่าอุทานเนอะชาตินี้นะ <laughs> วจีกรรมกับกรรมฆ่าสัตว์ <laughs> ทำอาหารมาส่งผล บางทีแม้ชีวิตมันเรื่องซับซ้อน เพราะมันขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม มันเนี่ยมันทำอย่างนี้มัน <laughs> ปากก็ปากเรานะ เราก็ลำพึงไปตามลมเนี่ย ไม่น่าจะมีผลอะไร แต่มี นี่วิบากกรรมผู้ออกกฎแห่งกรรมไม่เคยยกเว้นเลย สำคัญ ต้องศึกษาไว้นี่ เรื่องกฎแห่งกรรมไม่มีอยู่ในคำสอนอื่นหรอก ยกเว้นในศาสนาพราหมณ์นะ ที่ยังเชื่อเรื่องการเป็นว่ายตายเกิดเป็นพรหมเป็นอะไรต่างๆ คุณพ่อสามีถูกไฟช็อตขณะซ่อมไฟฟ้าจนเสียชีวิตเพราะ กรรมชอบสั่งฆ่าสัตว์ใหญ่มาทำเป็นอาหารและค้าขายในอดีตตามมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภุมมเทวาอยู่ที่หมู่บ้านภุมมเทวาที่เป็นคนจีนเนี่ยแบบจีนๆเนี่ยแห่งหนึ่งจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพ ทุกอย่างดีขึ้นจ้ะ น้องสาวสามีถูกรถเมล์ทับศีรษะเสียชีวิตเพราะ
กรรมปาณาติบาต
กรรมปาณาติบาตถูกต้องจะฆ่าสัตว์ใหญ่ เพื่อทำเป็นอาหารและค้าขายในอดีตเป็นอาจินกรรมตามมาส่งผล แต่แล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วจ้า ครอบครัวลูกก็เป็นกองเสบียงหมู่คณะมาจ้าพระลูกชายก็ได้บวชแล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ แล้วเคยเข้าถึงพระธรรมกายดังกล่าวลูกชายคนกลางยังสนุกทางโลกอยู่ ยังไม่น้อมมาทางบวช ให้ระวังเรื่องการคบเพื่อนและการผิดศีลข้อ3กับศีลข้อ5ด้วย ไปบอกเขาด้วยนะจ๊ะ ต้องระมัดระวังเรื่องศีลข้อ3กับศีลข้อ5นั่นแหละ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ อย่าให้ตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียวและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ